สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ชุดทดสอบแอนติเจนตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเองกันที่บ้านนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำความสะอาดบริเวณที่เราจะทำการทดสอบนะครับ ด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะครับ จากนั้นก็ใช้ทิชชู่หรือผ้าสะอาดนะครับ เช็ดบริเวณที่เราจะทำการทดสอบนะครับ แล้วต่อไปเราจะทำหาผ้าหรือว่าวัสดุมาลองนะครับ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะฮะ ทีนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับเราสามารถใช้ทิชชู่หรือว่ากระดาษ เอ สี่ วางรองก่อนนะครับ ของชุดทดสอบนะครับ ก็จะประกอบด้วยวิธีการใช้งานของชุดทดสอบนะครับ น้ำยาทดสอบ ตลับทดสอบนะครับ หลอดหยดทดสอบครับ ไม้สวอบเก็บตัวอย่างครับ มือนะครับ วิธีการใช้งานคำแนะนำนะครับ ให้เข้าใจก่อนก่อนเริ่มการทดสอบนะครับ ครับสำหรับชุดทดสอบชุดนี้นะครับ เขาบอกว่าเราจะต้องให้เราหยดน้ำยาทดสอบนะครับ เข้าไปในหลอดทดสอบปริมาณ สิบ หยดการทดสอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ หยดนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ
แล้วพี่ต้องทำอะไรต่อ
ต่อไปเราจะมาเก็บตัวอย่างนะครับ จากโพรงจมูกของเรานะครับ ถอดแมสเก็บแมสให้เรียบร้อยนะฮะ การเก็บตัวอย่างสวอบจากโพรงจมูกนะครับ ก็จะมีขั้นตอนตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือฉีกซองนะครับ ไม้สวอบออกมาพิจารณาไม้สวอบนะครับ ไม้จะต้องตั้งตรงนะฮะ ส่วนขนปลายไม้สวอบนะครับ จะต้องฟูนะครับ ไม่มีเรียบแบนนะครับ วิธีการเก็บนะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็จะให้เราแหงนหน้าขึ้นมองหลอดไฟนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะฮะ ก็ได้นะครับผม แล้วก็เก็บตัวอย่างนะครับ โดยการแหย่ไม้สวอบนะครับ เข้าไปนะฮะ ข้างละ สองถึงสาม นิ้วนะครับ แล้วก็หมุนไม้สวอบประมาณ ห้า ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะทดลองทำกันนะครับจากนั้นนะครับ ได้ตัวอย่างแล้ว เราก็นำไม้สวอบนะครับ แหย่เข้าไปในหลอดทดสอบนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไม้สวอบนะครับ ให้ปลายขนนะครับ ของไม้สวอบผสมกับน้ำนะครับ ที่ที่เป็นน้ำทดสอบอยู่ในหลอดทดสอบนะครับ ให้เข้ากันนะครับ หมุนหลอดทดสอบนะครับ ประมาณ สิบ รอบนะครับ จากนั้นนะครับ ยกไม้ทดสอบขึ้นมานิดนึง มันจะมีขีดระดับบอกให้เราหักไม้ทดสอบอยู่นะครับ หักเสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาการทดสอบให้สนิทนะครับ ส่วนกรณี นำชุดทดสอบออกมาวางในแนวระนาบนะครับ ตรวจดูชุดทดสอบให้ดีนะครับ ว่าสภาพเหมาะสมที่จะใช้งานหรือเปล่านะครับ มีแตกหักหรือเปล่าด้วยนะครับ ตลับทดสอบจะมีสองช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ เป็นช่องหยดทดสอบนะครับ ช่องที่สองจะเป็นช่องอ่านปฏิกิริยาการทดสอบนะครับ เขาจะมีเส้นนะครับที่เขียนนะครับ ตัว T ไว้ก็คือ จุดที่เราจะอ่านผลการทดสอบนะครับ ส่วนตัว C จะเป็นเส้นที่เราควบคุมคุณภาพ การทดสอบทุกครั้งนะครับ เส้นตัว C จะต้องขึ้นถึงจะอ่านการทดสอบได้เสมอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหยดกันดูฮะ ชุดทดสอบชุดนี้นะครับ เขาแนะนำให้หยดลงไป ห้า หยดนะครับ จากนั้นปิดฝาหลอดทดสอบให้สนิทนะครับ ช่วงรอปฏิกิริยานะครับ แนะนำอย่าให้ขยับหลอดชุดทดสอบนะครับ เคลื่อนที่นะครับ วางไว้ในแนวระนาบ ตั้งเวลาไว้ที่ สิบห้า นาทีนะครับ การจับเวลานะครับ รออ่านผลจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละชุดทดสอบนะครับ เมื่อครบเวลา สิบห้า นาที เราก็จะมาอ่านผลการทดสอบกันนะครับ ขึ้นขีดเดียวที่ตัว C นะครับ ผลเป็นลบนะครับ ไม่พบการติดเชื้อ ขึ้นสองขีดนะครับ ทั้ง C และ T ผลเป็นบวกครับ แปลผลเป็นพบการติดเชื้อครับ วิธีการทิ้งชุดทดสอบนะครับ ให้ผสมน้ำยา ฆ่าเชื้อหรือน้ำยาซักผ้าขาวนะครับ ลงไปในขวด จากนั้น นำวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างทิ้งลงไปในขวดนะครับ เขย่าเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนำทุกอย่างนะครับ ทิ้งลงไปในถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้ จากนั้นนำเชือกหรือหนังยางที่เตรียมไว้รัดปากถุงให้สนิทนะครับ เรานำไปทิ้งในถังขยะตามความเหมาะสมต่อไปครับ